พามาดู Huawei นิดนึงนะเมื่อวานเนี่ยมีการเปิดเผยตัวดีไซน์ด้านในออกมานะครับเมื่อกี้มีเพื่อนๆท่านหนึ่งนะเมื่อกี้มีเพื่อนๆท่านหนึ่งเนี่ยบอกว่าอะไรนะ มีเพื่อนท่านหนึ่งบอกว่าไปถามเพื่อนมาว่าชิปมันเป็นของปลอมชิป Huawei เป็นของปลอม เอ่อเดี๋ยวผมเรียนอย่างนี้นะฮะของปลอมของจริงมันดูยังไงไม่ไม่แน่ใจนะอะไรเรียกของปลอมอะไรเรียกของจริงนะเดี๋ยวเล่า fact ให้กันเล่า fact ให้กันนะนะเดี๋ยวลองดูกันว่าอันไหนเรียกของปลอมอันไหนเรียกของจริงนะครับหลายคนที่รู้อยู่แล้วนะว่าตัว Mate ตัว หกสิบ Pro เนี่ยนี่คือ structure ที่เขาไปแกะออกมานะครับตัว Kirin เก้าพัน เอส เนี่ยก็ข้างในเป็นอย่างนี้นะครับความเซอร์ไพรส์ของชิปตัวนี้เนี่ยที่ผมเซอร์ไพรส์มากที่สุดคือมี เอ็น พี ยู กับ GPU ข้างในด้วยนะครับนี่คือ structure เดียวกับที่ Apple ใช้ คุณต้องต้องเข้าใจก่อนนี่คือ structure เดียวกับที่ Apple ใช้นะครับคือมุกเดียวกันดีกว่าไม่ได้บอกว่าไปก๊อปเข้ามาใช้มุกมุกเดียวกันแต่มุกเนี้ยมันก็มันก็ปรับเปลี่ยนกันได้นะฮะโดยที่ความน่าสนใจนะหลังจากที่หลายฝ่ายเนี่ยแกะกันอย่างละเอียดแล้วนะค่อนข้างเยอะนะอันนี้คือจาก GeekWire นะฮะเขาไปแกะมาให้ดูนะฮะข้างในเนี่ยมีการลดเขาเรียกว่าอะไรดีลดจุดสุ่มเสี่ยงนะสุ่มเสี่ยงที่จะโดนกล่าวหาว่าโดนก๊อป นะออกหมด เอางี้ดีกว่าลดจุดสุ่มเสี่ยงทุกอย่างออกหมดถ้าคุณดูประโยคนี้คุณก็จะเห็นนะฮะว่า tear down เนี่ยเนี่ย หลังจากที่ tear down ตัว Huawei ออกมาแล้วเนี่ยนะครับ Huawei เนี่ยจะสังเกตได้ Huawei พยายามจะ replace หรือว่าใส่ ส่วนต่างๆที่สุ่มเสี่ยงเนี่ยไว้สำหรับการโดน export control นะฮะตรงไหนจุดไหนที่มันมันมีความสุ่มเสี่ยงว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะโดนฟ้องเดี๋ยวจะโดน export control เนี่ย Huawei ใช้ชิปของตัวเองใช้วิธีดีไซน์ของตัวเองใส่ลงไปแทนหมดเลยนะพยายามจะปิดความเสี่ยงตรงนั้นให้หมดเนี่ย home grown ever นะ home ไอ้ house product นะก็พยายามจะใส่ in house product เข้าไปแทนนะครับ งั้นก็ต้องคือจุดนี้ต้องบอกก่อนว่ามันจุดที่น่าชื่นชมมากนะฮะจุดนี้คือจุดที่แสดงว่าจีนนะ พูดพูดถึงทิศทางก่อนนะเดี๋ยวออกมาดีไม่ดีเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะ มันคือทิศทางที่กำลังจะบ่งบอกว่าจีนจะทำเองให้หมดเลยนะแล้วก็ไม่อยากจะก๊อปด้วยแล้วก็ไม่อยากจะใช้วิธี tricky ด้วยจุดไหนสุ่มเสี่ยงกูทำเองถึงจะทำไม่ดีกูก็จะทำเองนะฮะ ประเด็นประเด็นก็คือวิธีทำของเขาเนี่ย มันทำออกมาได้ ถ้าถามผมนะว่าดีไหม ต้องบอกว่าดีนะต้องบอกว่าดีคือเวลาเรา judge ว่าใครทำดีใครทำไม่ดีเนี่ยคุณต้อง judge อยู่บน อยู่บน before กับ after นะคุณอย่าไป judge กับ ใครกับใครสมมตินะอ่ะสมมติคุณให้คุณให้สองคนแข่งกันนะสองคนวิ่งแข่งกัน คนหนึ่งเนี่ย มี จากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งนะคนหนึ่งเนี่ยยังขี่จักรยานอยู่เลย แต่อีกคนหนึ่งอ่ะขี่รถเบนซ์นะมีมีรถด้วยมีมีรถรถสี่ล้อรถแบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับวิ่งโคตรเร็วนะฮะคุณก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าเอาสองคนนี้มาแข่งกันเนี่ยใครจะชนะฮะคนมีรถก็ต้องก็ต้องชนะถูกไหมผมกำลังจะพูดถึง ที เอส เอ็ม ซี ที เอส เอ็ม ซี เนี่ยมีได้รับการสนับสนุนจาก เอ เอส เอ็ม แอล นะฮะทั้งเครื่อง อี ยู วี นะทุกๆอย่างเนี่ยมันมันพร้อมสรรพนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในเมื่อมันพร้อมสรรพเนี่ยเราก็ต้องจัดเขาแบบหนึ่งว่าเอ้ย ที เอส เอ็ม ซี ก็ต้องคาดหวังผลแบบหนึ่งแต่คุณจะไปเอา เอาค่ายจีนที่ก็ไม่ได้มีการ access ถึงตัว เอ เอส เอ็ม แอล นะการนำเข้าเครื่อง อี ยู วี ก็ยังนำเข้าไม่ได้เลยนะฮะ มามาเทียบกับคนที่เขามีเครื่อง อี ยู วี อ่ะ มันก็ไม่แฟร์นะสำหรับผมคือไม่แฟร์เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอย่าไปเทียบอย่างนั้นนั้นถ้าพูดถึง performance ยังไงก็ยังตามอยู่ถ้าถ้าถ้าอย่างนั้นก็ต้องตามคนที่เขา มีเครื่องดีๆใช้นั่นน่ะถ้าเวลาเราเล่นเกมอย่างนี้ดีกว่าเราเล่นเกมใช่ไหมแล้วเรารวยอ่ะเราซื้อไอเทมดีๆติดโอ้โห เต็มที่เลยแล้วเราก็ออกไปลุยปั๊บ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 ไปยิงกับเขานะฮะเป็นไงฮะ ก็ก็คุณมีไอเทมครบครบครันอ่ะซื้อทุกอย่าง top หมดอ่ะนั้นเราก็คาดหวัง performance คุณต้องแบบหนึ่งแต่ถ้าคุณคุณซื้อมาจะ top เลยแต่ว่าพอ performance ออกมาไม่หาไม่เห็นจะเก่งอย่างไอไอชุดเกราะที่ซื้อมาเลยนะมันก็จะอีกแบบหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสองเรื่องนะเรื่องหนึ่งคือฝีมือกับอีกเรื่องหนึ่งคือไอเทมนะ จีนเนี่ย ไอเทมน้อยกว่าชัดเจนคล้ายๆกับแบบมันยังเข้าไม่ถึงไอเทมนั้นนะมีตังค์อะแต่ว่ามันมันขายมันมันซื้อไม่ได้นะฮะงั้นไอเทมพอมันไม่มีเนี่ย ก็ต้องใช้ฝีมือล้วนๆนะคุณเข้าใจไหมความ สำหรับผมเนี่ยที่ผมทึ่งเนี่ยก็คือไอเทมแค่เนี้ยไอเทมแค่หางอึ่งอ่ะคือมี มีมีดอ่ะ อีกคนมันมีปืน <laughs> อีกคนมันเป็น ปืนกลนะฮะไอเทมที่ซื้อเนี่ยเป็นปืนกลไอ้นี่คือมีมีด แต่ไอคนมีมีดเนี่ยมันมันกลับผ่านมาถึงด่านนี้ได้นะด่านเจ็ดนาโนนะคุณเข้าใจไหมอันนี้คือสิ่งที่เซอร์ไพรส์มากกว่า แต่คำถามที่น่าสนใจก็คือว่า หลังจากนี้สิตอนเจ็ด ห้า สาม สองเนี่ย ไอคนมีมีดมันจะเริ่มไปยากเหมือนกันนะ อ่าอันนี้คือไม่เถียงนะความ concern ของผมเนี่ยก็คือคนมีมีดเนี่ยจะไปยากกันถึงถึงเราจะรู้นะว่าอ๋อไอคนมีมีดใช้วิธีนี้นี่เองนะมันก็เลยผ่านมาถึงด่านนี้ได้แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ย ถ้ายังไม่อัพตัวเองแบบมีปืนนะ มันมันก็จะไปยากเหมือนกันนะอันนี้อันนี้คือพูดให้ฟังเพราะฉะนั้นถ้าถามผมว่าอันนี้คือของจริงไหมมันคือของจริงนะฮะมันคือของจริงมันคือของจริงบนบนเครื่อง ดี ยู วี คือเครื่อง ดี ยู วี เนี่ยมันมันทำแบบ อี ยู วี ไม่ได้นะสมมติคุณมีปรินเตอร์นะอันนี้ผมเปรียบเทียบให้ฟังแล้วปรินเตอร์คุณไม่ค่อยละเอียด แล้วคุณก็ปริ้นถ้าถ้าของของ ที เอส เอ็ม ซี เนี่ยเขามี อี ยู วี เขาปริ้นทีเดียวจบ ปุ๊บเดียวได้เลยนะครับภาพคมชัด แต่ว่าพอของไอ้ฝั่งเนี้ยฝั่งฝั่งจีนเนี่ยเครื่องปริ้นมันห่วยไงมัน มันไม่ค่อยละเอียด มันก็เน้นการปริ้นหลายๆรอบปริ้นเสร็จแล้วก็มา reprint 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 ได้ภาพเดียวกันแหละ แต่ว่าฝั่งจีนเนี่ยจะต้องใช้ความพยายามถึงเอ่อสิบรอบ เพื่อให้ได้รอบหนึ่งของฝั่งนู้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เพราะฉะนั้น ออพอเรารู้ที่มาว่าเขาทำขนาดนี้เนี่ยมันมันคืออะไรฮะ ความน่ากลัวมันก็คือว่า เฮ้ย ไอคนเนี้ยมันไม่มี item นะมันมันยังลุยมาได้ถึงด่านนี้ นะมันบ่งบอกถึงว่า มันมีความพยายามมาก ๆ เลยนะ แล้วมันเหมือนกัดไม่ปล่อยอะ่ะความน่ากลัวมันอยู่ตรงนี้นะ มันอยู่ที่แบบโอ้ผมให้ความพยายามนี่เกินร้อยเต็มร้อยเลย ถ้า item ครบเนี่ยผมว่า ผมว่าเผลอๆอาจจะถ้ามีเครื่อง อี ยู วี เผลอๆจีนแซงแซงทุกคนไปเรียบร้อยแล้วนะ ถ้าใช้ความพยายามขนาดนี้นะกับเครื่อง ดี ยู วี ทำมาที่ เจ็ด นาโน คุณคุณเข้าใจความความหมายผมป่ะ ความที่มันน่าตื่นเต้นก็คือมีเครื่องแค่นี้แล้วคุณต้องว่าคุณจัดมาได้ถึง เจ็ด นาโนเนี่ยคุณต้องใช้ความพยายาม effort ที่ใส่เข้าไปในในประเทศเยอะมากนะครับ ตามรายงานของ Financial Times เนี่ยบอกเลยนะ แล้วก็ไม่มีผู้คนนี้เขาไม่เปิดเผยชื่อด้วยนะ unknown เขาบอกว่า Huawei เนี่ยมีการระดมพลนะเนี่ย call on many different internal resource คือระดมพลสรรพกำลังนะครับ กูรูทั้งหลายในประเทศของเขาที่มีนะครับเพื่อที่จะมาทำตรงนี้โดยเฉพาะนะ in order to reduce dependence นะฮะเรื่องของการไม่พึ่งพาเทคโนโลยีต่างชาติ แล้วก็ทุกๆฝ่ายทำงานกันแบบไม่รู้จักเหน็ดรู้จักเหนื่อย คือทำแบบเต็มที่นะ who didn't want to name นะก็ไม่ขอเอ่ยชื่อนะฮะแต่ว่า สรรพกำลังทั้งหมดในจีนนะเรียกว่ามันสมองทั้งหมดระดมพลเพื่อที่จะทำตรงนี้ออกมาให้ได้นะครับ จุดนี้ที่เขียนออกมาเนี่ยก็บอกว่าแต่อย่างไรก็ตามนะ สิ่งที่ออกมาเนี่ยมันค่อนข้าง impressive ก็ค่อนข้างแบบดี แต่ไม่พออ่าอย่างนี้ดีกว่าดีแต่ไม่พอย้ำนะดีแต่ไม่พอเพราะว่าคุณอย่าลืมนะมันอุปกรณ์มันต่างชั้นกันเกินไปอะนะก็เก่งแหละทำมาได้ขนาดนี้ก็เก่งแล้วแต่ว่าถ้าเทียบกับ ที เอส เอ็ม ซี แล้วก็ ยังถือว่าห่างอยู่นะครับงั้นเอ่อเจ็ดนาโนห่างกันแค่ไหนนะฮะก็ยังห่างกันอีกสักประมาณสักเอ่อสองปีนะฮะสองปีสองปีไกลไหม มันก็ไม่ไกลหรอกแต่ว่ามันเหมือนกำลังจะมาถึง limitation ของฝั่งจีนแล้วเหมือนกันนะเพราะถ้า ดี ยู วี เนี่ยจะไปต่อเนี่ยมัน มันจะเหนื่อยนะฮะแล้วก็ถ้าฝั่งของ เอ เอส เอ็ม แอล เนี่ยกำลังจะทำ High End เอ อี ยู วี ออกมาอีกนะฮะ จีนยังไปไม่ถึง อี ยู วี เลยไอเนี่ยแหละมันก็จะเริ่มเหนื่อยนะคือจีนใช้วิธี tricky ในการ ทำตัวเองมาให้ถึงจุดนี้นะฮะถ้าตัวเองขี่จักรยานตัวเองก็เน้นแบบปั่นจักรยานแบบเร็วๆนะนะฮะปั่นแบบข้อจะพังเอานะฮะแต่ขณะที่คนที่เขา ขับรถอ่ะเขาอาจจะประมาทนิดนึงก็อาจจะขับไม่ได้เร็วมากนะฮะแต่ต่อไปนี้ผมว่ามันก็เป็นการเป็นการกระตุ้นแหละว่า ที เอส เอ็ม ซี จะประมาทไม่ได้แล้วตัวเองมีรถยนต์อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเองต้องเร่ง speed ให้เร็วกว่านี้นะฮะเพราะว่าถึงแม้อีกฝ่ายจะเป็นแค่จักรยานแต่มันก็ มันปั่นสุดใจขาดดิ้นเลยเหมือนกันนะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องคอยระวังระแวกระวังกันนิดนึงแล้วกันเดี๋ยวไว้ผมจะพยายาม ย่อยข้อมูลที่เป็นเทคนิคมามากกว่านี้นะแต่นี้เอาแค่ ด้านในที่เขาออกมาพูดกันนะฮะนี่คือ การรวบรวมสภากำลังกูรูของทั้งประเทศนะมาระดมพลแล้วก็ทำสิ่งสิ่งนี้ออกมา ทุกๆอย่างเนี่ยเห็นไหมครับเขาบอกว่าทั้งหมดเลยเนี่ยต้องได้รับการยกย่องนะฮะเดี๋ยวเนี่ย effort ทั้งหมดเนี่ยมันควรค่าแก่การปรบมือดังๆให้เลยนะครับแต่ว่า but not enough to claim victory แต่มันไม่เพียงพอที่จะ ชนะว่ะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยชิปเจ็ดนาโนของจีนของจริงไหมของจริงนะฮะทำงานได้ดีไหมทำงานได้ดีมากๆนะสำหรับการดีไซน์เนี่ยรู้เลยว่ามีการดีไซน์วางหมากกันอย่างดีพยายามจะอุดช่องโหว่จุดที่มีความสุ่มเสี่ยงว่าจะหาว่าโดนก๊อปอ่ะหาว่าไปก๊อปเขาอ่ะจีนทำเองหมดเลยนะฮะถึงแม้จะ performance จะ drop ลงมาแต่ก็เลือกที่จะเลือกที่จะสร้างเทคโนโลยีของตัวเองก้าวบนขาตัวเองแล้วก็ก้าวบน ecosystem ของตัวเองดูจากตัว structure ที่ออกมารอบนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันมันมันบ่งบอกว่าจีนพยายามจะทำเช่นนั้นนะฮะจีนจะไม่พยายามทำเทาๆเท่าไหร่ที่แบบเอ่อก๊อปไปแล้วเนียนๆให้เออมึงมาฟ้องแต่กูก็ไม่พูดอะไรอะไรเงี้ยนะแต่ว่าจีนพยายามทำให้มันถูกต้องตั้งแต่ day one เลย ด้วยการไอ้ตรงจุดสุ่มเสี่ยงที่มันจะเหมือนมีการก๊อปเนี่ยเคลียร์ออกนะฮะนี่คือความน่าสนใจแล้วก็หลังจากนี้มันจะเป็นยังไงต่อนะอันนี้คือคลิปชิปของคีรินอันนี้คือรายงานล่าสุดนะที่ tear down ออกมาจาก Financial Times ชอบฟังอะไรแบบนี้ไหมนะก็คอมเมนต์ไว้หน่อยละกันนะครับอืม ดีครับถือว่าเป็นจุดสมดุลสำหรับผมคือน่าตื่นเต้นนะน่าตื่นเต้นแล้วบางทีจีนเดินไปอีกทางหนึ่งอ่ะผมว่าก็อาจจะดีก็ได้นะคือจีนอาจจะไปค้นพบอีกวิธีหนึ่ง ที่ไม่ต้องมาทำ อี ยู วี อะไรก็ได้นะอาจจะเป็นอย่างนั้นเลยก็ได้นะหรือว่าจะทำ อี ยู วี เองหรือว่าจะทำอะไรเองก็เป็นไปได้นะฮะก็ลองดูแล้วกัน เอ่อ อี วี เนี่ยมันเป็นเรื่องของคลื่นอะไรนะความยาวคลื่นที่ ที่น้อยอ่ะนะฮะที่น้อยลงนะฮะตอนนี้มัน สิบสาม สิบสามจุดห้า นาโนพอความยาวคลื่นน้อยเนี่ยคุณก็สามารถเพิ่มความถี่ได้นะก็ lambda กับ F มันแปรผันกันแปรผกผันกันก็รู้อยู่ เอ่อพอความยาวคลื่นมันน้อยคุณก็สามารถเอ่อ ยิงได้แบบ precise มากขึ้นอย่างนี้ดีกว่านะเวลาทำ mass ทำอะไรมันก็ง่ายขึ้นนะครับในขณะที่ ดี วี เนี่ยความยาวคลื่นอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกว่านาโนนะมันค่อนข้างจะไกล ห่างไกลนะคนละโยชน์เลยคนละ performance เลยตัวหนึ่งสิบสามคนหนึ่งร้อย ร้อยสามสิบนะมันไกลมากเพราะฉะนั้นเนี่ย สำหรับคนที่มีเครื่อง หนึ่งร้อยสามสิบ นั่นน่ะ ทำได้ขนาดนี้ก็เก่งมากแล้วอืม นี่ดูกันต่อไปครับ จริง ๆ จีนได้ทำได้ถึงตัว ห้า fabrication ด้วยนะ ห้า ห้า นาโนนะ แต่ว่ายังไม่ยังลง mass production ไม่ได้นะครับ ความน่าสนใจก็คือทำ mass production ได้ด้วยเนี่ยสิ ถ้าทำได้แค่ครั้งคราวทำได้แค่ตัว สอง ตัว ผมจะไม่แปลกใจ แต่ทำถึงขั้นเอามาขายให้ Huawei ได้ นะ คือการเรามาลง product จริงเนี่ยมันคือมันคือเยอะพอที่จะเอามาขายได้เนี่ย แสดงว่ามันนิ่งมาระดับหนึ่งแล้วนะน่าสนใจ อันนี้คือสิ่งที่ตะวันตกก็ค่อนข้างกังวลนะอ่ะโอเค เห็นคนปั่นจักรยานเนี่ยปั่นแบบไม่ไม่นี่เลยนะ ไม่คิดชีวิตเลย ประมาณนี้นี่คือการออกแบบใหม่ทั้งหมดเลยใช่ไหม อืมไม่ใช่ทั้งหมดนะ เพราะว่ามันก็มีบางอันที่มันไม่ใช่มี license ไงนะมันก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้มี license ก็มันไม่ใช่มีใครเป็นเจ้าของจีนก็ทำ ดีไซน์ออกมาได้ค่อนข้างดีนะแล้วก็ ดีไซน์ส่วนใหญ่เนี่ยอ่ะคุณดูอันนี้ก็ได้นะครับเนี่ยไปก๊อปวิธีการการทำแบบ Apple นะวิธีเดียวไม่ใช่ว่าเรียกก๊อปดีกว่า เลือกวิธีเดียวที่ Apple เลือกใช้นะในการทำตัวไอชิป N เอ็ม หนึ่ง เนี่ย เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เนี่ยนะฮะคุณดูนะเนี่ย Huawei was able to produce on เนี่ย adaptive the, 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 according to the people direct เนี่ย เนี่ย the strategy assembly นะครับวิธีการประกอบกลยุทธ์ดีกว่านะคือมันไม่ได้เป็นการจด patent เอาไว้นะแต่ว่า ไอ้วิธีการไอ้กลยุทธ์ในการ reassemble หรือการประกอบชิปเนี่ยใช้วิธีเดียวกับ Apple เลยนะครับ Apple move to turn iPhone นะ process in the chip เนี่ยประมาณนี้นะคุณเข้าใจไหมอันไหนที่มันไม่ได้ มันมันไม่ได้เป็นใครเป็นเจ้าของอะ patent เนี่ยไอ้เทคนิคเนี่ย เขาทำได้เขาทำเลยนะตัวตัวสูงสุดเลยเขาทำแบบเดียวกับ Apple นะฮะแต่ Apple ตรงนี้มันจด patent ไม่ได้นะไอ้วิธีการ assembly เนี่ยเพราะฉะนั้นเขาก็ถือว่าเขาก็ทำได้มีสิทธิ์ใช้นะแต่ตรงไหนที่มันมีการจดลิขสิทธิ์เอาไว้ หรือจะจำเป็นจะต้องใช้ ซัพพลายเออร์ที่จะต้องโดนกีดกันทางด้านการค้าเนี่ย เขา cancel ทิ้งเลย แล้วเขาก็พึ่งพาตนเองให้หมดนะเพราะเขาต้องการที่จะ ทำ own system จริงๆนะอันนี้ก็คือตัดไฟแต่ต้นลมไป ก็ค่อนข้างเห็นเจตนาชัดเจนนะว่าไม่อยากจะลอกใคร แล้วก็อยากจะเดินทางของตัวเองแล้วนะสำหรับตัวของ Huawei อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้ มาดูเรื่อง ที เอส เอ็ม ซี นิดหนึ่งเรื่องนี้ก็อยากเล่าเหมือนกันนะครับเรื่องของเออตัว สอง นาโนนะครับถ้าสมัยก่อนเนี่ยตอนที่เราดีไซน์สักตัว ยี่สิบแปด นาโนเนี่ยเราก็จะ ใช้ structure หนึ่งแล้วกัน แล้วผมเคยเล่าให้ฟังแล้วนะว่าบ้านเนี่ย เอ่อเวลาเราอยู่บ้านใหญ่เรามีพื้นที่ใหญ่แล้วเราดีไซน์บ้านเนี่ย ก็ดีไซน์แบบหนึ่ง แต่เวลาพื้นที่มันเล็กมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยคุณไม่ใช่เอาบ้านใหญ่แล้วสเกลลงมานะประตงประตูตู้เตอร์โต๊ะมันก็จะไม่ใช่ว่าต้องเล็กลงตามขนาดที่ดินที่คุณดีไซน์นะฮะห้องน้ำเนี่ยมันเล็กลงได้ แต่ว่าโถส้วมมันก็จะต้องขนาดเท่าเดิมนะแล้วก็อ่างน้ำก๊อกน้ำก็ต้องขนาดเท่าเดิมโต๊ะก็ยังต้องเล็กลงมาได้ แต่มันก็ไม่ใช่เล็กขนาดแบบ บ้านเอ่อพื้นที่ดินเล็กลงมา สาม เท่า โต๊ะก็ต้องเล็กลง สาม เท่า ประตูเล็กลง สาม เท่า แล้วเราจะเดินเข้าบ้านยังไงนะประตูก็ยังคงต้องเอ่อใหญ่เหมือนเดิมอะไรแบบนี้นะฮะนี่คือวิธีการดีไซน์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเซมิคอนดักเตอร์ฉันใดฉันนั้นนะฮะเวลามันเล็กลงมาเรื่อยๆเนี่ยจนถึงช่วงประมาณสักสิบเอ่อสิบหก นาโนนะฮะเราจะใช้เทคโนโลยีเอ่อดีไซน์ใหม่ที่เราเรียกว่า FinFET นะ <coughs> ในนี้เห็นไหม FinFET อันนี้ไม่รู้ยากไปเปล่านะ แต่พยายามจะเล่าเพิ่มให้ฟังแล้วกัน จะใช้ตัว FinFET มาตลอดนะครับ FinFET เนี่ยจะถูกใช้มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็คือการดีไซน์แบบเป็น fin fin นั่นแหละ ทีนี้เอ่อ FinFET เนี่ยมันมาจนถึงจุดหนึ่ง สาม นาโนละ สาม นาโนไปที่ สอง นาโนเนี่ย FinFET คือจบแล้วนะ คือมันไม่สามารถไปต่อได้แล้ว คือบ้านเนี่ยไม่สามารถใช้ดีไซน์เดิมได้ พูดง่ายใช้ย่อใช้ย่อขนาดเนี่ยไม่ได้แล้ว จะต้องเข้าสู่กระบวนการ redesign ตัว architecture ใหม่นะครับ architecture ใหม่นี่เราเรียกชื่อว่า Gate All Around นะหรือ จี เอ เอ Transistor Architecture นะครับ จี เอ เอ นั่นเอง เรากำลังอยู่ในยุคของการเปลี่ยนจาก FinFET เป็น จี เอ เอ อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยจาก สาม ไป สอง โอ้โคตรยากเลยนะ เพราะว่า structure มันจะต้องเปลี่ยนนะตรงนี้แหละที่ นำรายงานนี้นะก็บอกว่าค่อนข้างที่จะยากถ้าต่อให้เป็น ที เอส เอ็ม ซี เองเนี่ยแล้วก็มีเครื่อง อี ยู วี อยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะต้องใช้เวลาจนถึงปี สองพันยี่สิบหก เลยนะ ที่จะผลิตไอตัวออกมาได้ ตอนนี้แม้กระทั่งจะผลิตออกมาก็ยังเหนื่อยอยู่เหมือนกันนะ เพราะมันจะต้องต้องใช้ จี เอ เอ นี่แหละ และ จี เอ เอ นี่ยังเป็นเรื่องใหม่ของโลกก็ยังไม่ค่อยมีใครรู้นะฮะ จีนเขาถนัดเพราะเขามีคนเยอะ แล้วเขามีสรรพกำลังเยอะนะฮะ ถ้าไอตัว จี เอ เอ เนี่ยผมเชื่อว่าจีนก็มีการทำไปบ้างแล้วล่ะนะ รู้อยู่แล้วว่า structure ในภายหน้าจะต้องเป็น จี เอ เอ ก็ต้องมีการดีไซน์ไว้ก่อน แค่รอตัวเครื่อง ดี ยู วี อี วี ว่ามันทำได้หรือยัง ถ้ามันทำได้ก็เอาดีไซน์ จี เอ ยัดเข้าไปนะฮะ งั้นฝั่ง ที เอส เอ็ม ซี เองต้องรีบระดมสรรพกำลังเลยนะ คนที่เก่งทางด้านการดีไซน์เนี่ย ชิปดีไซน์ก็ต้องดีไซน์ตัว จี เอ ออกมาให้เยอะที่สุดนะฮะ อันนี้คือจุดหนึ่งที่ นำมาฝากแล้วกัน ไม่รู้ยากไปเปล่านะ แต่ว่าอยากเล่าเรื่องนี้ให้ฟังว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัว สอง นาโนเนี่ยมันจะไม่ได้ออกมาเร็วๆ เหมือนกับไอ้สาม นาโนนะฮะ อืม ประมาณนั้น ยกเว้นเราจะมีเครื่องตัว High N เอ้ย High เอ็น เอ อี ยู วี นะฮะ แต่เรามี High เอ็น เอ อี ยู วี เราก็ต้องมีเปลี่ยน structure จี เอ ด้วยเช่นเดียวกันนะ เนี่ย Gate All Around นะประมาณนี้